มะนาวทูลเกล้าแก่แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ นี่เด็ดมาจากกิ่งนี้นะ ลูกใหญ่มากเลยครับ มีใหญ่มีเล็กนะเพื่อนๆ ของเรานี่อินทรีย์ล้วนๆนะ ไม่มีเคมีใดๆทั้งสิ้น เวลาเก็บเราก็ต้องเก็บลูกใหญ่ก่อนใช่ไหมเพื่อนๆ ลูกเล็กก็เอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเขาโตแล้วค่อยมา เก็บนะ นี่สองลูกคู่เลยนะ มันน่าชื่นใจนะเพื่อนๆ ถ้าเราได้ ได้ปลูกเองแล้วก็ได้กินผลผลิต ของเรา ถึงเขาจะออกลูกน้อยแต่มันก็น่าภูมิใจนะ แล้วก็ความรู้อะไรเนี่ย ผมก็เคยบอกไปแล้วนะ มันก็ดูแลไม่ยากนะเพื่อนๆ หาต้นหาพันธุ์มาให้ได้ก่อนนะ ต้นนี้รู้สึกจะปีกว่าแล้วมั้ง สองปีแล้วเราเนี่ย ออกลูกมาก็หลายรอบแล้วนะ การดูแลก็รดน้ำทุกวัน ถ้าดินแห้งนะ หรือจะวันเว้นวันก็ได้ เพราะเขาไม่ค่อยชอบน้ำแฉะ ปุ๋ยหมักพืชสดอาทิตย์ละครั้งนะ น้ำปลาหมักก็วันเว้นวัน เราดูแลเองนะ เพราะว่าเราผลิตเองนะน้ำปลาหมัก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเราไปไปเทียบขนาดมะนาว มะนาว ที่เราซื้อมะนาวแป้นนะ โทษนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมะนาวกันนะ ระหว่างมะนาวแป้นที่เราซื้อนะ นี่ก็ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรกลางๆ เล็กกว่านี้ก็มีที่เราซื้อมานะ นี่ของเราเองนี่ ทูลเกล้าไร้เมล็ดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเนื้อจะเยอะไหม หั่นเลยนะ โอ้โห หั่นปุ๊บน้ำกระจายเลย อือหือ น้ำหกเลยเพื่อนๆ ดูใกล้ๆนะ มองเห็นไหมครับ นี่นะ การที่เขาไม่มีเม็ดเนี่ย เขาจะมีแต่เกล็ดเนื้อเต็มไปหมดเลยเกล็ดน้ำเห็นไหม แล้วก็จะได้น้ำเยอะ ถ้าเกิดมีเม็ดเขาจะมีซังมีอะไรใช่ไหม ปริมาณของน้ำก็จะน้อยลง เนี่ยมันดีตรงนี้แหละ นี่หั่นเป็นน้ำกระจายเลย รู้แล้วเพื่อนๆว่าจะได้น้ำเยอะหรือเปล่า โอ้โห มีแต่น้ำนะ ทูลเกล้า ไร้เมล็ด ไร้เมล็ดจริงๆ แต่ไม่รู้เขา เขาผลิตพันธุ์ขึ้นมายังไงนะถึงไร้เมล็ด เมล็ดมันไปไหนหมด อืม นี่ซีกใหญ่นะ นี่ซีกเล็ก ดูน้ำนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้โห ความเปรี้ยวหอมขึ้นมาเลย โอ้โห น้ำเยอะจริงๆเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ลองทายกันนะว่าเปรี้ยวไหม เพราะว่ามะนาวนี่กิน ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมาชงน้ำอุ่นนะกินนี่รักษาโรคได้เยอะเลยนะ เพื่อนๆลองดูนะ ผมก็กินอยู่ประจำนะ แทบจะวันเว้นวันเลยก็ก็ว่าได้ แล้วก็ ใส่น้ำผึ้งลงไปหน่อยหนึ่ง เติมน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้นะ แล้วก็กินเลย เมื่อเช้าก็กินแล้วนะ แต่นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่ามันเปรี้ยวจริงหรือเปล่า น้ำเยอะมาก ต้องกลืนน้ำลายก่อนเลยเพื่อนๆ โอ้โห ลองทายดูสิว่าเปรี้ยวไหม ใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลนะ เปรี้ยว เห็นผมกินแล้วเฉยๆเงี้ยผมกินเปรี้ยวได้ไง แต่ถ้าใคร กินเปรี้ยวไม่เก่งเนี่ย ตาหยีแน่นอนเลย เสียดายเลยเอาให้หมดเลยนะเพื่อนๆ มีเวลาว่างก็ลองปลูกดูนะ เพราะว่า ถ้ามันไร้สารพิษเนี่ยมันจะดีต่อสุขภาพ แล้วก็ดูแลง่าย โรคก็ไม่มีนะ มาลงแมลงอะไรมากินไม่มีเลยนะ เราปลูกแบบธรรมชาติล้วนๆ สารเคมีใดๆก็ไม่มี ไอ้พวกปุ๋ยอะไรเป็นเม็ดๆไม่มีทั้งเม็ดนะ เราใช้ชีวภาพล้วนๆนะ ลองดูนะ ใครว่าไม่เปรี้ยวลองดูแต่ผมอ่ะ กินเปรี้ยวได้ นะ อื้อหือ มันคุ้มค่าตรงที่ไม่มีไส้ ไม่มีเม็ด เมล็ด เพราะถ้ามีเม็ดมันก็จะเปลืองเนื้อที่ของเมล็ดมันจะต้องมียวงมีอะไรเยอะใช่ไหม โอเคนะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะ โอ้โห เปรี้ยว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ไม่ลืมกัน ติดตามกันตลอด มีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาฝากนะแล้วก็มาทำให้ดูทำให้เห็นเห็นเนี่ยสงสัยอะไรก็ พิมพ์เข้ามาถามได้นะครับยินดีตอบถ้ารู้จะตอบหมดทุกอย่างไม่มีการปิดเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆทำเป็นทุกคน ลองดูนะถ้าไม่ลองไม่รู้ลองผิดลองถูกแล้วก็ จะมีประสบการณ์เอง ขอบคุณนะครับ